ร่างกายสดชื่น
คนมาหลายค่ะ
นี่ครับมื้อนี้เรามาอยู่กับ
คุณยูทูบเบอร์เขากองกันอยู่
พี่รวยๆ พี่รวยๆเนาะมื้อนี้เนาะเป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้
ไปเสียบคนฮอนตามาค่ะฮอนแห้ง ไปเสียบคนแดนเซอร์ต้องหัน
ว่าแต่แต่ว่าเห็นพี่ร้อยเล่นอันขึ้นฉากนั่นหนึ่งได้อยู่นะ
ฉากอิหยัง
คือบอ
ได้
คือเล่นบอ
ได้หยัง
ได้ได้ได้
ฉากอิหยัง
ขึ้นฉากขึ้นฉาก
เห็นพี่รวยสุยนี่เอ่อ
ตลกแหม่นั่นน่ะเห็นบ่เมื่อวานบ่มาเบิ่งเขาเล่นตลก
อืม อืมตัวเธอเบิ่งข่อยแม่ข่อยเปะว่าสั่น
เออ
บ่ทันเขาดอกมึงตายไหม
จักสากว่ะโอ้หลายฉากอยู่เด้อก็สิแจ้งราคาคอนแจ้งตีห้าผุนตีสี่
เขาเปิดวงมื้อใดนะ
สามสิบเอ็ดเดือนนี้ค่ะ
เจอ บัตรราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยร้อยเท่าไรแม่
ร้อย
นั่น
ร้อยสาม
ยี่สิบเก้าอีปอบ
โอ้ย
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
โอ้ยเจ้าของก็บ่
ร้อยยี่สิบเก้าเจ้
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
รู้เนาะ
มารับจับใจไป
เออบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ ออนไลน์ก็ยี่สิบเก้าหรอ
กับบัตรออนไลน์ละยี่ร้อยยี่สิบเก้านั่นนะ
อ่าเราบัตรของงานล่ะ
บัตรหน้างานบอลู
มาเลยเขาจะลดให้คนละห้าสิบาท บอกเขาฝ่ามากันมาก่อนลดลด
ร้อยเท่าไหร่นะ เออร้อยสามสิบ
เรือบัตรละห้าสิบบอกเขาฝ่ามา
มาได้ พอได้กลับมารถพี่น้องมาฮอดแล้วก็ได้ซื้อก็แล้วล่ะ
เออจะได้เข้ามาแล้วเขาบอกเมื่อแน่นอน
แมนแมน
แม่สองร้อยก็บอกมาตัวเขาก็มาหาสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะโอ้
เออหนางานห้าสิบ
บัตรละห้าสิบบาทค่ะ
เออ
แล้วก็รถทั่วร์ป่ะนี่
รถทัวร์
อีสวยบอกว่าห้าสิบแล้วรถทั่วร์แลนมาบอ
เป็นใดคือได้ย้าย เป็นหยังคือได้ได้ย้ายไปอั่นพู้นย้ายไปวงสอง
เออเออ
อ่าวงสองอันนางเอกนางเอกขาด
โอ๊ย ขานางเอก
แมนก็เลยต้องไป
เอาก่อนซาลิมีบ่มาติ
ไปกับท่านนั้น แมน
โอ้
นางเอกสวยเลยเสียบ
อ๋อ
พ่อแม่ก็ต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนเรื่องแล้วเป็นคุณชาติขุนแผนก็บอกเขาไป
แทน โอ
ป๊าด
ย เอาคือบอกคักแต่พี่
วง วงสองเปลี่ยนอั่น วงสองมัน
ขอเจอเลยค่ะ
วงสองบ่มีนางเอกก็เลยย้ายพี่รวยรวยไป
ขอเจอเลยค่ะ
แม่แล้วนางเอกวงสองเขาเป็นเป็นยักษ์เนาะ
เออ
เขาเล่นเป็นยักษ์เนาะก็ต้องได้ไปตัว
ตอนแปลงร่าง
บ่
ตอนแปลงร่างค่ะ
ออกจากฉาก
เตรียมตัวด
ได้ออูกจากฉากบัดทีนี้
อ๋ออยู่นี่เขาเล่นมีเขามีบทคุ้ยพร้อมเต
ขึ้นซี่ฉากหาฉากพุล่ะ
เอาคือขึ้นหลายแท้
บ่ฮู้เพิ่นเอานางเอกเนาะได้ขึ้นรอบหลายรอบ
ป๊าดพี่น้องได้ขึ้นตั้งสี่ห้าฉาก
เอาเอาผู้ใดทักมาบัดนี้
ได้เตยบ่ดิได้เตย
บัดทีนี้
สมา
บ่
บ่บ่เตยบ่เตย
ต่อเพลงเพลงเพิ่นยามใด
เอานางเอกหยังคือสิบ่เต้ย
ทำเพลงอะไรอ่ะ
นางเอกไปเต้ยหยังซั้นบ่เต้ยหมอลำนั่น
บ่เตยค่ะบ่เตย
ยังไม่รู้จัก
เต้ยโศกบ่ครับ
อืมเอามีมาฮ้อนแล้วแท้ส่องกระจกมาดูว่าหน้าเปลี่ยนบ่
ฝากพี่น้องทางบ้านแหน่
ลองทายไปเบิ่งอย่าของตัวตนแบบใดเป็นยังไง
มันคือขี้ข้างๆ
โอ๊ยโอ๊ย
แรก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 ๆขนาดกะทายหน้าเจ้าของก็ก็เว้านะพี่น้อง
เออเว้าทายไปน้ำ
เออ
อืม
ให้เพิ่นเห็นหน้าช่วงแรกๆน่ะเพิ่นเห็นหน้าเจ้าของ
เห็นหน้า
เขาก็ได้ดมยาดมมาที่นี่
ไว้เจ้าของ
เบาหวานขึ้นเท่าใดบุ
ใกล้ตายแล้ว
เบาหวานขึ้น
แม่นเบาหวานขึ้นอืม
ขอบคุณนะ
ไม่แห้ง
ชื่นใจโอ้ พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ
เล็บ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ